สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูพามาชมอยู่ในโดมนะคะ นี่ค่ะ ก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไซส์แม่พันธุ์มาแบ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูกันไปนะคะ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง อาจจะมีมาไม่กี่กระถางนะคะ เดี๋ยวจะมาบ่อยๆแทนนะคะ อันนี้นะคะเป็นสีสดๆนะคะ หนูก็จำไม่ได้ว่าชื่อพันธุ์อะไรนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครรับนะคะต้นนี้หนูให้รหัสเป็นต้นแรกที่ขึ้นคลิปเลยนะคะอ๋อเดี๋ยวแจ้งค่าจัดส่งก่อนนะคะ ค่าจัดส่งจะอยู่ที่แบบ เหมา30 บาทนะคะ ได้ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ รับกี่ต้นก็ได้นะคะ นี่ค่ะ คิดค่าส่งเท่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาพาไปชมนะคะว่ามีพันธุ์อะไรมาแบ่งบ้าง แล้วก็บรรดาแม่พันธุ์ต่างๆนะคะ อัปเดตว่าโตไปถึงไหนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกระถางไหนมีกระถาง4 นิ้วแบ่งเนี่ยหนูแจ้งนะคะ อันนี้จะเป็นเนี่ยค่ะ หนูให้รหัสเป็น เดี๋ยวนะคะ เอาเป็นรหัส ต้นแรกของคลิปก็ได้ค่ะ หรือว่าเมื่อกี้หนูเห็นพ่อปักรหัสไว้ว่า21นะคะ ต้นที่21ละกันค่ะนี่นะคะ ให้ไป290 บาทนะคะ สวยมากนะคะอันนี้ นี่ค่ะ สีใครชอบแบบสีแจ่มๆนะคะ มันจะออกชมพูแดงนะคะ ตัวนี้ในกล้องแบบนี้เลยนะคะ สีแบบนี้เลย อันนี้นะคะจะเป็นไม้เข้มๆนะคะ ชื่อว่าองคลักษ์นะคะ เนี่ยค่ะ องคลักษ์เป็นไม้ใบเข้มใบแข็งนะคะ เม็ดชมพูแบบนี้นะคะ นี่องคลักษ์หนูขอที่350 บาทนะคะ องคลักษ์นี่ค่ะ กระถาง6 นิ้วนะคะ ใหญ่มากนะคะ องคลักษ์นี่ค่ะ สวยนะคะ กระถางนี้เลย6 นิ้วนะคะ ขอที่350ค่ะ ต่อไปต้นนี้สวยมากนะคะ ถ้าใครชอบพันธุ์ที่มีหูเยอะๆนะคะ นี่เลยนะคะ แนะนำนะคะ มีหูทุกใบแล้วตอนนี้ก็มีหูแล้วนะคะ นี่เลย ฟอร์มสวยฟอร์มใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้คือ มิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสีนี่ค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะบอนเก่าสวยเลย อันนี้ไม่น่าจะใช่มิ่งมเหสีนะคะ สักครู่นะคะ หนูเช็คชื่อแป๊บหนึ่ง ขออภัยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเพชรจินดานะคะ เพชรจินดานี่ค่ะ การสีประมาณนี้นะคะ ใต้ใบมีหูเพียบเลยนะคะ อันนี้ชื่อว่าเพชรจินดานะคะ หนูขอที่กระถางนี้450 บาทนะคะ กระถางใหญ่เลยกระถาง6 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ แข็งแรงแล้วนะคะ รากนี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ ไม่โฟกัสนี่เลยนะคะ รากทะลุเรียบร้อยนะคะ450ค่ะ ชื่อว่าเพชรจินดานะคะ พูดผิดเลยนะคะ เพชรจินดาค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นใบไผ่นะคะใบไผ่ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ใบไผ่อยู่ข้างๆกัน อันนี้เป็นบอนลูกไม้นะคะดูทรงใบเขาจะแบบออกเป็นใบพัดหน่อยนะคะสวยมากเดี๋ยวถ้ามีแบ่งแล้วหนูจะมาแจ้งนะคะตัวนี้ ก็ดารานพรัตน์ไซส์แม่พันธุ์ก็จะมีนะคะจะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะเผื่อใครสนใจ นี่ค่ะ 1,200 บาทกระถาง6นะคะตอนนี้กระถาง4หมดเลยนะคะ ต่อไปเป็นใบไผ่สีเข้มๆนะคะ เป็นสีแบบว่าเขาเรียกอะไรมันจะอมม่วงๆนิดนึงนะคะมันจะไม่ดำแบบดำปีนะคะหนูคิดว่ามันจะอมแบบมีความม่วงดำนิดนึงนะคะม่วงเข้มนะคะ กระถางนี้หนูขอที่690 บาทนะคะสวยมากนะคะ เป็นใบหอกใบไผ่นะคะตัวนี้ใบแข็งนะคะอันนี้แบบว่าใบตั้งฟอร์มดีมากนะคะรากเดินดีแล้วนะคะนี่ค่ะ เดินดีแล้วนะคะทุกต้นเลยนะคะอันนี้690 บาทนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็น พวก หนุมานคลองเมืองนะคะหนุมานคลองเมืองก็จะมีต้นแบ่งอยู่เหมือนกันนะคะต้นแบ่งจะอยู่ที่490นะคะกระถาง6นิ้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นเลไลนะคะ นางเลไลค่ะตัวนี้นะคะให้ไปที่กระถางละ300 บาทค่ะนางเลไลใบดกมากนะคะนี่ค่ะ ใบดก นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกแม่พันธุ์นะคะอันนี้เป็นเทพบุตรนะคะเทพบุตรอันนี้วันเสาร์นะคะวันเสาร์ก็สวยนะคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจชื่อนะคะสวยมากเลยอันนี้ บอนเก่าก็ยังมีแบ่งนะคะต้นละ190 บาทนะคะบอนเก่าสีแดงๆนะคะ แดงๆเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะกระถาง6นิ้วเหมือนกันนะคะ อ้าวกล้อง ชัดไปหน่อยนะคะ นี่อันนี้เป็นมรกตสยามนะคะมรกตสยามจะมีต้นลูกกระถาง4นิ้วนะคะต้นโตยังไม่มีนะคะมีต้นลูกกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่ ให้ไปที่300 บาทนะคะมรกตสยามนะคะตัวนี้เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ ด้านนี้จะเป็น อะไรนะคะชบาแก้วนะคะชบาแก้วก็กระถางละ250นะคะเผื่อใครสนใจมีอยู่ประมาณ2กระถาง3กระถางนะคะ250 บาทค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบอนด่างบอนป้าอันนี้เป็นไม้ใหม่นะคะปีที่แล้วนี่ค่ะ ก็สวยเหมือนกันนะคะชื่อว่าไอ้หมื่นนะคะ นี่ บอนอันนี้อาจจะ ใบแข็งก้านแข็งนะคะหน่อเริ่มมาแล้วเดี๋ยวถ้าผ่าได้เนี่ยหนูจะ มาแบ่งปันนะคะไอ้หมื่นนะคะ ชื่อนี้จริงๆนะคะ ไปค่ะไปกันต่อนะคะ นี่ค่ะมาฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวจะพาดูต้นแม่พันธุ์นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นขุนขจรเดชนะคะขุนขจรเดช นี่ค่ะอันนี้จะมีแบ่งต้นลูกนะคะ120 บาทนะคะต้นไซส์ตั้งแม่พันธุ์ตอนนี้หมดนะคะมีต้นลูกแบ่ง120นะคะเผื่อใครสนใจขุนขจรเดชนะคะเลี้ยงง่ายแล้วก็สีสวยนะคะมีแบ่ง120ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อนะคะ บางพันธุ์ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ นี่อันนี้ขอดูก่อนนะคะอันนี้น่าจะเป็นคุณหญิงนะคะถ้าหนูจำไม่ผิด นี่ค่ะคุณหญิงก็จะมีแบ่ง290 บาทนะคะ290เดี๋ยวยกให้ดูดีกว่านะคะ290 บาทค่ะนี่ค่ะ ก็คือฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะฟอร์ม กระถาง6 นิ้วนะคะสวยสีสวยมากนะคะ290ค่ะ หญ้าก็เยอะเช่นกันนะคะ <laughs> นี่ค่ะไปดูกันต่อดีกว่านะคะ ก็ไม้เขียวน่าจะมีนะคะเดี๋ยวหนูข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น พรพระล่วงนะคะ350นะคะพรพระล่วงสีเข้มๆนะคะสีเข้มๆใครชอบเข้มๆนะคะ เทพอมรินทร์ก็ยังมีจำนวนอีกนะคะอยู่ที่450นะคะก็คือเริ่มกัดสีแล้วนะคะกัดเต็มแล้วค่ะแบบนี้นะคะ450เนี่ยค่ะมันจะกัดไปเรื่อยๆนะคะเทพอมรินทร์เป็นไม้ที่แข็งแรงมากนะคะ นี่ค่ะ450 บาทนะคะ นี่ค่ะเพชรจินดาก็สวยนะคะ วันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะเพชรจินดา ก็อันนี้จะเป็น เดี๋ยวขออนุญาตถอนหญ้าด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นชินะบัญชรนะคะเผื่อใครสนใจก็ให้ไปที่ อันนี้คือกัดสีสวยแล้วนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวออกให้ดูฟอร์มใหญ่แล้ว นี่นะคะอันนี้ให้ไป เอาไปที่400 บาทนะคะ400 บาทนี่ค่ะชินะบัญชร พยายามจะรวบใบให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะ400 บาทนะคะ นี่อันนี้เป็นบางใหญ่นะคะบางใหญ่ อรุณชนะก็นี่ค่ะประมาณนี้นะคะต้นที่โตแล้วจะประมาณนี้ นี่ อันนี้เป็นแสงประภัสสรนะคะก็จะอยู่ที่กระถางละ400 บาทนะคะฟอร์มเท่ากันเลยนะคะกระสีชมพูสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะสวยทุกต้นเลยฟอร์มเดียวกันเลยนะคะ ค่ะไปเดินดูกันต่ออันนี้เป็นสีลำพูนนะคะแจ่มมาก นี่ค่ะอันนี้เป็นเมืองจันทร์นะคะต้นใหญ่มากนะคะเมืองจันทร์ต้นใหญ่ไซส์ตั้งแม่นะคะอันนี้หนูขอที่ กระถางนี้หนูขอที่500 บาทนะคะ500 บาทใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ นี่ใบล่างเริ่มจะทิ้งใบไป1ใบนะคะ ค่ะให้ไปที่500ค่ะ สวยมากจริงๆนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อ ม้าเฉียว เดี๋ยวหาต้นก่อนนะคะ ม้าเฉียวเอาต้นนี้ละกัน ค่ะถอนหญ้าก่อน ต้นนี้ก็ได้ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะม้าเฉียวนะคะ สวยมากม้าเฉียวคือ ตรงนี้มันวางไม่ค่อยได้นะคะมันเต็มไปด้วยบอนสีนะคะทางเดินแทบจะเดินไม่ได้นี่ค่ะม้าเฉียวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะต้นนี้ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะนี่หนูขอที่350 บาทนะคะม้าเฉียว นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากรากไม่ต้องพูดถึงนะคะทะลุแล้วเรียบร้อยนะคะ350ค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเดินค่อยๆเดินไปดูกันต่อนะคะอันนี้เป็นชื่อถ้าจำไม่ผิดต้นนี้จะชื่อคูละบุรีนะคะสวยมากเหมือนกัน มันเป็นใบป้อมๆนะคะสวยดี นี่ค่ะ องครักษ์นะคะมีแบ่งนะคะวันนี้ ใบไผ่ก็จะน่าจะประมาณนี้นะคะ นี่วันนี้มีสีเข้มๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายพระเนตรก็สวยนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็มาดูตรงนี้กันต่อนะคะ นี่อันนี้ก็เป็น มรกตสยามนะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะมีแบ่ง300 บาทนะคะใครชอบบอนเก่านะคะข้างๆกันนี่จะเป็นท่าจีนนะคะท่าจีนยังไม่มีจำนวนเลยนะคะอันนี้เป็นม้าเฉียวนะคะวันนี้มีแบ่งกระถางใหญ่แบบต้นสูงเบิ่มฟอร์มสวนไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้เป็นต้นแม่ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ทรัพย์เศรษฐี มาดูสุโขทัยนะคะ นี่บางทีมันรวมกันอยู่นะคะสุโขทัยจะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะสุโขทัย2มีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ อันนี้ใช่นะคะนี่สุโขทัย2นะคะอันนี้เป็นรณพักษ์นะคะนี่100 บาทนะคะพอดีอันนี้ตอนนั้นปลูกแล้วสับสนนะคะมันเล็กๆจัดนะคะ ก็เลยนี่ค่ะ ก็เลยปนกันอยู่ทั้งสองอย่างนะคะ อุ้ย ฝักมันแตกนะคะ แล้วลืมใส่อันนั้น ทำไงดีเดี๋ยวหนูเก็บก่อนค่ะ นี่นะคะจริงๆต้องหาถุงสวมนะคะ อ้าวทำไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวหนูต้องไปหามาอีกทีนะคะอันนี้ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อก่อนนะคะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนแตกเต็มเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นต้นแม่พญาพันวังนะคะ นี่พญาพันวังมีแบ่งนะคะ80 บาทเดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ นี่ค่ะ อ้าว เมื่อกี้จะหยิบพญาพันวัง อ๋อขยับอีกนิดนึงค่ะ <laughs> อยู่นี่นะคะพญาพันวังต้นละ80 บาทนะคะสวยมากนะคะนี่เริ่มกัดเหมือนแม่เขาแล้วนะคะรากทะลุทุกกระถางเลยนะคะพญาพันวัง80นะคะแล้วก็เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะให้ดูต้นแม่ด้วยนะคะอันนี้คือเพชรพันล้านนะคะนี่ค่ะเพชรพันล้านต้นละ50 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ50 บาทเพชรพลาน เดี๋ยวจะกัดสีชมพูนะคะไซส์สวยเลยมัคควานลังสรรค์นะคะ50 บาทค่ะ อันนี้เป็นเรือนหลวงนะคะ เรือนหลวงก็80 บาทนะคะ เรือนหลวงกัดชมพูแบบทั้งใบเลยนะคะ หนูไม่ได้พาไปดูต้นแม่หลายทีแล้วนะคะ ลืมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อนะคะ กวนอูนะคะ กวนอูแดงๆแบบนี้นะคะ ให้ไปที่50เหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูกวนอิมด้วยนะคะ กวนอิมอยู่ใกล้ๆพอดีเดี๋ยวหนูหยิบให้ดู ตอนนี้ปีกนางฟ้าจะหมดนะคะ ปีกนางฟ้า จะเหลือแต่กวนอิมนะคะ ชุดนี้ เนี่ยค่ะ กวนอิมก็อยู่ที่50นะคะ ต่างกันที่ก้านนะคะ แต่ว่าทรงใบเป็นคลื่นๆสวยเหมือนกันนะคะว่า50 บาทค่ะกวนอิม กล้องอันนี้เป็นตะละแม่กุสุมาก็50 บาทค่ะนี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรวบรวมไม้50มาให้อีกนะคะ เพราะว่าบางที ให้ดูไม่ครบนะคะ อันนี้เป็นสีปาดนะคะ80 บาทนะคะสีปาดนี่ค่ะ ทรงใบสวยนะคะ ใครชอบทรงใบแบบนี้นะคะ ยาวๆนะคะ กัดชมพูค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสุโขทัยนะคะไซส์ที่ส่งก็จะประมาณนี้นะคะ เกือบ1ไม้บรรทัดแล้วนะคะ สุโขทัย2หนูให้ไปที่80 บาทนะคะ หยดเลือดนางพิมพ์80ค่ะ หยดเลือดนางพิมพ์ แล้วก็มีกระแจะจันนะคะ กระแจะจันก็จะอยู่ที่80 บาทนะคะ80 บาทนี่ค่ะ80หรือ70เอา70แล้วกันนะคะจำไม่ได้ว่าคลิปที่แล้วพูดว่าเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ อันนี้ให้ไป120 บาทนะคะหนุมานเชิญธง นี่เพชรพลานมีจำนวนอยู่นะคะ ใครสนใจกี่ต้นแจ้งได้นะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ แล้วก็พญาเสวตนะคะพญาเสวตอันนี้เป็นกวนอิมนะคะ พญาเสวตนะคะ ขออภัย ก็ปกติแล้วเขาเป็นไม้ใบเนี่ยค่ะ ใบไม่โตนะคะ ใบเล็กๆ ฟอร์มแบบ อย่างนี้นะคะ อันนี้ให้ไป50 บาทนะคะพญาเสวตเป็นไม้โบราณนะคะ ฟอร์มจะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่50 บาทนะคะ นี่ค่ะมูลสวรรค์ก็ต้นละ80นะคะ อันนี้เพชรคุ้มนะคะ เป็นบอนโบราณเหมือนกัน บอนเก่านะคะ เพชรคุ้มหนูให้ไปที่150ค่ะ เพชรคุ้ม สาวสันกำแพง50 บาทนะคะ สาวโพธารามก็50ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นางกีรินีนะคะ3ต้น100นะคะ นี่ค่ะพาแวะชมแม่พันธุ์ด้วยนะคะ ชุดนี้ทยอยไปผ่าอีกรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะเริ่มโตนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่ของภูพิงนะคะภูพิง นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่ภูพิงนะคะ ต้นลูกหนูจะมีแบ่งอยู่ที่ให้ไปที่250 บาทนะคะภูพิงมีต้นลูกแบ่งกระถาง4นะคะ นี่เป็นต้นแม่พันธุ์ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลุงสุรีนะคะ ต้นละ150 บาทนะคะ ชื่อว่าลุงสุรีนะคะ นพเก้าแผงก็ยังมีอยู่นะคะนพเก้าแผงอยู่ที่50 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ เริ่มมืดนะคะ อันนี้ม่วงจรัสสกุลนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงๆค่ะ อันนี้หนูให้เป็น150ค่ะ นี่หนุมานหาวนะคะ หนุมานหาวนะคะ หาวเป็นดาวเป็นเดือนเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ไปที่ นะคะ ให้ไปที่300 บาทนะคะหนุมานหาว หายากนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสาวโพธารามนะคะ ที่หนูบอกกัดขาวนะคะ ตัวนี้ก้านแข็งใบแข็งนะคะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ บางใบนะคะ มันจะกัดช้านิดนึงนะคะ มันจะเป็นเขียวมาก่อนแบบนี้ เริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้สุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่ก็90ค่ะ สุนทรภู่สวยนะคะ สุนทรภู่กำแพงแสน50 บาทค่ะ คุ้มทรัพย์100 บาทนะคะ คุ้มทรัพย์ อันนี้นะคะ ตอนแรกต้นใหญ่มาก แล้วคือของหนูมันโดนหนอนกินนะคะ หนอนตัวใหญ่ๆอะค่ะ นี่เพิ่งปีดใบออกมาใหม่นะคะนี่ ก็ถ้าใครสนใจหนูจะมีต้นลูกที่100 บาทใหญ่กว่านี้อีกนะคะ กระถาง4แต่ว่าใบใหญ่กว่าอันที่ต้นเป็นแม่อีกนะคะ เพราะว่าแม่โดนหนอนกินนะคะ หนอนตัวใหญ่ๆเขียวๆอะค่ะ นี่เพิ่งปีดออกมาใหม่นะคะ ใบเลยยังเล็กอยู่เลยเทียบกับมือหนูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กระถาง4 นิ้วจะมีแบ่งอยู่100นะคะ อันนี้เป็นสีปาดนะคะ นี่ โอ้มือเปื้อนเลย เมื่อกี้ไปเก็บมา สีปาดก็จะมีแบ่งอยู่ที่80 บาทนะคะ80 บาทนี่ค่ะ สวยมากนะคะ สีปาดเดี๋ยวหนูจะลองคัดใส่ถาดมาให้ดูนะคะ เวลาอยู่รวมกันสวยมากเลยนะคะ มีแบ่ง80นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นหนุมานหาวนะคะ ให้ไปที่300 บาทค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูรีบหาอะไรมาใส่เม็ดก่อนนะคะ มาแวะมาดูนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เพชรพันล้านนะคะกำลังสวยเลย เพชรพันล้านมีแบ่ง50 บาทนะคะ เพชรพันล้านมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่50นะคะ อันนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ ปกติแล้วจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะกัดชมพูนะคะ คล้ายๆฮกหลงค่ะฮกหลงก็มีแบ่ง50นะคะ ก็ด้านนี้จะเป็นตะละแม่นะคะ ตะละแม่กุสุมาก็ต้นละ50 บาทนะคะ ตั้งฟอร์มกอจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี้มนต์สวรรค์ก็มีแบ่ง80นะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ลาไปเก็บเกสรนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจพันธุ์อะไรก็ทักมาสอบถามได้นะคะ คลิปเก่าๆก็สามารถทักมาสอบถามได้เหมือนกันนะคะ ที่เบอร์ 0642824363 นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ หนูจะมาลงต้น เขาเรียกอะไร กระถางสีให้ชมนะคะ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง วันนี้พามาชมแม่พันธุ์ยามเย็นก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกับดอกที่แตกแล้วนะคะ ฝักที่แตกเดี๋ยวมาเก็บนะคะโอเคค่ะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ